สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่ช่อง เตอร์คีบซิ่งนะครับผม วันนี้ผมจะพานะครับทุกท่านมา ชม รถยกมันนะครับยกได้สูงสุด 200 กิโลนะครับผม นะ นี้ก็เพิ่งเอารถเข้ามานะครับ เพิ่งได้2ถุงนะครับผม เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่ได้ยกเฉียงมานะครับยกใส่ตัวนี้มัน ชนนะครับ มีอีก เดี๋ยวมาดู โอ้ จวดจาดเว้ย วันนี้เอา10ล้อนะครับไอ้หลงโบนะครับมาใส่นะครับผม เป็น มิซูบิชินะครับวางเครื่องนะครับ 6 WA1 นะครับผม เดี๋ยวลงไปเดี๋ยวให้ดูนะครับ ดูเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานของเจ้า รถยกมันนะครับผม ถ่ายดูให้มุมสูงเลยนะครับผม ทีมงานวันนี้มาเยอะนะครับ ประมาณ 7-8 ไร่นะครับผม 10 ไร่นะอยู่นี่นะครับอันทางนู้นนะครับ ตัดออกไปแล้วนะครับผม มาแล้วนะครับ2ถุงนะครับ โอ้ยกจนสุดแขนเลย จะดูกลไกของสลักนะ โอ้ ไงกุ๊บเข้าปากไปแล้วฝุ่นนะทุกคน <laughs> ข้างหลังก็จะทยอยนะครับ เอามันใส่ใน ผ้าเขียวนะครับผม เดี๋ยวตัดมาดูฝั่งนี้นะครับ มาสองถุงนะครับ โอ้ ตัวนี้เป็นคูโบต้านะครับ L40 นะครับ โอ้ยกสุดแขนนะครับผม เดี๋ยวพาทุกท่านนะครับ ลงไปชมด้านล่างนะครับผม โอเคครับ ไปเลยครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ด้านล่างนะ เดี๋ยวมาชมเครื่อง เอ๊ะเครื่องใหญ่ๆเลยนะครับผม เครื่อง Isuzu 6WA1 นะครับ เดี๋ยว รอรีวิวนะครับ ติดตามไว้เลยนะครับผม ไปนะครับ ยกไปแล้วนะครับท่านผู้ชม สั่งได้นะครับเดี๋ยวติดตามทางช่องทางนะครับ ว่ามันถ่วงตรงเดียว มันเสียว คือบ่ลูบนะ ลูบทางครับแม่นี่ ลูบทางให้มันเข้าดีๆ นะ นี่ครับ ลงไปแล้วนะครับ น่ากลัวนะ รถตัวน้อยๆ นะ ยกสูงๆ คันเล็กๆ เองนะครับผม เราพามาดูทีมงานเก็บมันใส่ผ้า <laughs> ไปไหนพง
สบาย
สบาย
สบายก็แบกหลาย
<laughs> แต่ว่าก้อนน้ำมาสบายแล้ว โอ้ย โอ้ เหลืออีกเยอะเลยนะครับ ข้างล่าง แล้วก็พวกยังไม่สับก็อีกเยอะครับ
แม่ เคมาแครอทเร็ว มาแครอทให้แม่กิน มา
ไปหอมเล็กน้อยด้วย
มา มาแครอทให้แม่กิน แครอทให้แม่กิน
เอาแครอทให้ FC ดูสิ
เอาแครอท
แครอท
เขาเอิ้นอีหยังนี่
แครอท
โอ้
อ้าว อ้าว อ้าว
สวัสดีครับ FC ก่อน
สวัสดีครับ แครอทครับ
นี่คือแครอทครับ ผมปลูกแครอทครับ
โอเค พูดภาษาอังกฤษ This is a carrot. แครอท
ผมปลูกแครอทครับ มาด้วย พ่อผมปลูกแครอทครับ
พ่อผมปลูกแครอทขาวครับ
กับอันอย่างกับมันแก้วครับ เพิ่นประสานเขาเฮ็ด
เดี๋ยวมาชมนะครับ บนรถแล้วก็รถไถต่อนะครับผม โอ้ ยังล่ะขึ้นมาไกล แม่งสัตว์ล่ะ โอ้ ยันมานะ โอ้ จอห์นเดียร์นะ พูดผิดนะครับผม ลงกันนะครับ สองบริษัทนี่นะครับ ยันมากับจอห์นเดียร์ โอ้ ไม่ค่อยเห็นคนนิยมนะแถวนี้ ก็มีแต่คูโบต้านะครับผม คูโบต้าแล้วก็รถไถฟอร์ดนะครับ โอ้ จัดสองถุงเลย มันที่นี่ราคาน่าจะ2 บาท 30 สตางค์นะครับ ช่วงนั้นมันราคาตกนะครับ เหลือ2 บาทถ้วนนะครับผม โอ้ย เสียว <laughs> เสียวชนรถ10 ล้อเนี่ย
พวกมาแม่
รถไอ้พวกข้างหลังคุณน่ะ โอ้มาไถไร่เว้ยมี1 วันได้สองไฮไลท์นะครับ จวดเลยคันนี้ เดี๋ยวเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อน เปลี่ยนไฟล์ก่อน โอ้ น่าจะ5 ถึง 6 เมตรนะ กี่เมตรในแขน จัดไป2 ถุงนะครับผม โอ้ย เกือบโดนกระจกนะ เดี๋ยวดูปล่อยนะโอ้โห โอเค เดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผมไปถอยรถนะครับ ถอยรถ10 ล้อนะครับ เดี๋ยวมาให้ทุกท่านนะครับ ฟังเสียง ด้วยเลยนะครับ นี่ ยกหัวขึ้นประมาณ5 นิ้วนะครับผม เดี๋ยวจะมาฟัง แล้วก็จะถอยรถลงไปนะครับ ลั่นอยู่นะครับเสียง นี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตถอยรถลงไป โอ้ยควันเข้าปากนะครับ เดี๋ยวไปชมมุมนี้นะ โอ้ดู เหมือนจ้องไอ้จอบอะไรเลย <laughs> โอ้ เหลืออีกเยอะนะครับฝั่งนี้ รถก็เป็นอีกอย่าง ติดลมไหมเนาะ โอ้จอห์นเดีย 500เสียงเงียบนะครับทุกคน เงียบกว่าคูโบต้าแล้วก็ฟอร์ดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับผม เสียงเงียบดีนะครับเหมือนกับรถไถเล็กเลย โอ้จัดสองถุง ดีๆนะ คือบ่เกียรติมันเรียบๆก่อนเอาดันนาหู้ๆไปน่ะ ดูมือนะครับดูสเต็ป ตั้ง โอ้มันเสียวนะทุกคนโอ้ถุงหยิบประขาดใช่บ่ ตำเมื่อกี้ชน เนี่ย สี่เหลี่ยมนี่นั่นนะถุง โอ้ถุงเป็นรูเลย ไปใส่เกียร์ก่อนป่ะ
ไม่เกียรติต้อง ไปย่านรถเลย เนี่ยมันเบียงบอกถึงมันเบียง ไปนั่งไปนั่งเลย
เดี๋ยวลองไปใส่ด้านหน้านะครับผมลองไปใส่เกียร์ดูนะครับเผื่อดีขึ้นนะครับผม น่าจะได้ช่วยกันได้เยอะนะครับ เดี๋ยวลองดูความแตกต่างนะครับผม โอเคเดี๋ยวตัดมาเจอกันเมื่อรถใส่เกียร์นะครับ ครับท่านผู้ชมรถมาแล้วนะครับ โอ้ดันเคลียร์ทาง เข้าง่ายๆเอ้ยอย่างนี้ค่อยเป็นตะเข้าเลย ดันออกให้เรียบ มันจะไม่ได้เอ็นซ้ายเอ็นขวานะครับเวลามันขึ้นร่องนะครับ เอาดีๆเด้อ อันเมื่อตำหัวรถเข้าไปว่ามันแนวไอ้นี่ โอ้รู้สึกเหมือนกับจะคล่องตัวนะคล่องตัวขึ้นเยอะ โอ้ฝั่งของยันมา ไถเหมือนไถนาเลย นะครับสูตรแต่ละคนไถไม่เหมือนกันนะครับ ว้าย เกาะยังไงล่ะ โอ้ย
ขอใจตัวพูดพ่อผู้สา
โอ้เด็กเดินไป ไปนะครับลองมาดูนะครับใส่ด้านหน้าเข้าไปจะเป็นยังไงนะครับ ดูครับ YouTube ลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนา นะครับ น่าจะเป็นบริษัทของเจ้ารถยกมันนะครับ โอ้อุปกรณ์มีลิขสิทธิ์นะ ห้ามลอกเลียนแบบโดยเด็ดขาด ครับเดี๋ยวมาชม กันอีกรอบนะครับ โอ้กระจกไข่ เอ้า โอ้ระบบกระตุก เสียงใดเบียร์ เสียงใดมีดันหนาคือเก่าป่ะ
เที่ยง
เตี้ย
เที่ยงเที่ยง
โอ้เที่ยง
เที่ยงเนี่ยบัดนี้เขาใกล้บ่ได้เนี่ย
<laughs> โอ้มีได้อย่างเสียอย่างนะครับผมอีเข้าใกล้ไม่ได้ ก็อาจจะอยู่ไกลนิดนึงนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินนะครับ ท่านผู้ชมนะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับว่าระบบเป็นยังไงนะครับผมคอมเมนต์แนะนำมาได้นะครับผมก็ เพิ่งเคยเห็นนะครับเพิ่ง ได้มาสัมผัสใกล้ๆนะครับกับรถยกมันนะครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผม ก็ขอบคุณทุกการรับชมนะครับขอบคุณครับ